ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็วันพระนะคะ วันนี้ก็ได้นำผลไม้ทั้งหลายหลายๆอย่างนะคะ มาถวายหลวงปู่สวง ปู่เจ้ากระดำปู่ศรีสุโธนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะขอแนวทางต่างประเทศนะคะ ธูปปู่เจ้ากาดำของปู่คำแสนนะคะ ได้จุดธูปอธิษฐานแล้วนะคะ โอมกระกกามหาลาโภโอมกระกกามหาลาโภโอมกระกกามหาโภภควาโหอิทธิฤทธิขอบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำผู้ทรงฤทธิ์โปรดช่วยบันดาลโชคให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดสาธุสาธุ ปู่เจ้ากาดำเจ้าขาขอให้เลขธูปนี้เป็นเลขมงคลแนวทางของต่างประเทศนะคะ ขอให้ใครที่ได้ดูได้เห็น ตัวเลขก็ขอให้ถ้าก็ซื้อก็ขอให้ถูกนะเจ้าค่ะ ขอให้ลูกหลานได้มีเงินมาทำบุญกฐินนะคะ งานบุญเยอะมากเลยนะเจ้าค่ะ วันนี้ก็มีของถวายแล้วก็ถวายขึ้นขันห้าให้แก่หลวงปู่ฝาเอ็มร้อยฝาเอ็มร้อยเลขนี้ซื้อง่ายนะคะ เมื่อวานเอ็ดก็ซื้อนะคะ23วันเกิดเนาะเลขฝาปู่232สาธุเด้อหลวงปู่เจ้าขาหลวงปู่เมตตาลูกหลานนะคะ ตัวเลขออกมาแล้วนะคะสองตัวแล้วนะคะ ธูปของปู่เจ้ากาดำมีสี่ตัวนะคะ ตัวเลขสวยงามมากนะคะ ชัดเจนมากค่ะ สาธุเด้อขอให้เป็นตัวเลขมงคลแนวทางต่างประเทศวันนี้ขอให้ออกนะคะ อย่าให้ลูกหลานเสียเงินฟรีเลยนะเจ้าค่ะ เลขธูปจะออกมาหมดแล้วนะคะ โอ้ เลขธูปสวยงาม 5227 ตัดเล่นนะคะ ตัดเล่นนะคะ 522 227 22 52 แล้วก็ 27 เลขสองมาชนกันกับเลขฝาหลวงปู่นะคะ สวยงามมากค่ะ ตัวเลขชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เขียนใส่กระดาษให้แล้วนะคะ เลขฝาเอ็มหลวงปู่สวงนะคะ 232 ตัดเล่นนะคะ ซื้อง่ายนะคะ งวดนี้เพราะมีตัวเบิ้ลตัวหนึ่งนะคะ เลขธูป 5227 ค่ะ ตัดเล่นมีได้สองชุด 522 227 นะคะ ค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ เป็นค่ากับข้าวนะคะ ก็ขอให้ปังๆ ขอให้เลขธูปปู่หรือเลขฝาปู่ออกนะคะ ท้ายนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวยงาม